คุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟน 5G ราคาประหยัดที่ให้สเปคคุ้มค่าแบบสุดๆ หรือเปล่า Infinix Hot 60i 5G อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้คุณตื่นเต้น เพราะมันมาพร้อมราคาเพียง 5,199 บาท แต่สเปคแรงเกินคาดไม่ว่าจะเป็นชิป Dimensity 6400 ที่ช่วยให้การใช้งานลื่นไหล หรือแบตอึด 6000 mAh ที่อยู่กับคุณได้ทั้งวันถ้าคุณเบื่อโทรศัพท์ราคาแพงที่สเปคไม่ต่างกันมาก ลองมาดูรายละเอียดกันเลยว่ามันน่าโดนขนาดไหน Infinix เพิ่งเปิดตัว Infinix Hot 60i 5G ในตลาดไทย ด้วยราคาที่จับต้องได้ง่ายๆเพียง 5,199 บาท โดยใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6400 5G ซึ่งเป็นชิปที่ออกแบบมาสำหรับสมาร์ทโฟนระดับกลาง คุณสามารถอ่านเพิ่มเติมจากข่าวประชาสัมพันธ์ของ MediaTek ได้ที่ลิงก์นี้ https://i.mediatek.com new press releasesth MediaTek E0 B9 80 E0 B8 9 B E0 B8 B4 E0 B8 94 E0 B8 95 E0 B8 B1 E0 B8 A7 Dimensity 7400 E0 B9 81 E0 B8 A3 E0 B8 B0 Dimensity 6400 E0 B8 A2 E0 B8 81 E0 B8 A3 E0 B8 B0 E0 B8 94 E0 B8 B1 E0 B8 9A E0 B8 9B E0 B8 A3 E0 B8 B0 E0 B8 AA E0 B8 B4 E0 B8 97 E0 B8 98 E0 B8 B4 E0 B8 A0 E0 B8 B2 E0 B8 9E E0 B9 80 E0 B8 81 E0 B8 A1 E0 B8 81 E0 B8 B2 E0 B8 A3 E0 B9 80 E0 B8 8A E0 B8 B7 E0 B9 88 E0 B8 D E0 B8 A1 E0 B8 95 E0 B9 88 E0 B8 D E0 B9 81 E0 B8 A5 E0 B8 B0 AI E0 B9 83 E0 B8 AB E0 B9 89 E0 B9 80 E0 B8 82 E0 B9 89 E0 B8 B2 E0 B8 96 E0 B8 B6 E0 B8 87 E0 B9 84 E0 B8 94 E0 B9 89 E0 B8 87 E0 B9 88 E0 B8 B2 E0 B8 A2 E0 B8 82 E0 B8 B6 E0 B9 89 E0 B8 99 ชิปตัวนี้ช่วยให้การเล่นเกม หรือดูวิดีโอสตรีมมิ่งเป๊ะ นับไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะกับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.75 นิ้ว ที่มี refresh rate 120 Hz ซึ่งหมายความว่าหน้าจอจะ refresh ภาพได้เร็วถึง 120 ครั้งต่อวินาที ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกมดูนุ่มนวลไม่กระตุกเหมาะสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มใช้สมาร์ทโฟนระดับนี้แถมยังมีแบตเตอรี่ความจุสูงถึง 6000 mAh ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวนาน โดยไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ และตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่น ตามมาตรฐาน IP64 ซึ่งหมายถึงสามารถป้องกันฝุ่นละอองขนาดใหญ่ และน้ำกระเด็นได้ดี แต่ไม่ใช่แบบจุ่มน้ำทั้งเครื่องนะ มาพร้อมดีไซน์ฝาหลังที่ดูหรูหราพรีเอ มิยมสัมผัสแล้วรู้สึกคุ้มค่าเกินราคา มาดูหน้าจอกันก่อนเลย Infinix Hot 60i 5G ใช้แผง IPS LCD ขนาด 6.75 นิ้วความละเอียด HD 720x 1600 พิกเซล ซึ่งให้ภาพที่คมชัดพอใช้สำหรับการดูหนัง หรือเล่นโซเชียลมีเดีย ในชีวิตประจำวันอัตราการ refresh 120 Hz ช่วยให้ทุกการเคลื่อนไหวดูไหลลื่น เช่นเวลาสไลด์ดูฟีด TikTok หรือเลื่อนแชทในไลน์และความสว่างสูงสุด 670 นิตทั่วทั้งหน้าจอทำให้มองเห็นชัดเจนแม้ในที่แสงแดดจ้าแต่สำหรับคนที่ชินกับหน้าจอ Full HD อาจรู้สึกว่าความละเอียดนี้อาจไม่คมเท่าไหร่ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไป เพราะจริงๆ แล้วสำหรับราคานี้มันให้ความสมดุลที่ดีระหว่างขนาดจอใหญ่กับการประหยัดพลังงาน ดีไซน์หน้าจอเป็นแบบติ่งหยดน้ำ Water Drop Notch ที่ช่วยให้พื้นที่หน้าจอใช้ได้เต็มที่โดยไม่บังวิวมากนักกล้องหน้าความละเอียด 8 MP รูรับแสง f 2.0 เหมาะสำหรับเซลฟี่หรือวิดีโอคอลที่ชัดเจน ส่วนกล้องหลังหลัก 50 MP รูรับแสง f 1.6 พร้อมระบบออโต้โฟกัสที่ปรับโฟกัสอัตโนมัติได้รวดเร็ว ทำให้ถ่ายรูปคมชัดแม้ในที่แสงน้อยมีโหมดถ่ายภาพมากกว่า 10 แบบ เช่นโหมดกลางคืนโหมด Portrait หรือโหมด HDR ที่ช่วยปรับแสงและสีให้สวยงาม และยังมีฟีเจอร์ AI ช่วยแก้ไขรูปภาพอัตโนมัติ เช่นลบสิ่งรบกวน หรือปรับผิวให้เรียบเนียน ซึ่งสำหรับ ฮับมือใหม่ที่ไม่ถนัดแต่งรูปนี่คือตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เรื่องแบตเตอรี่นี่แหละที่เป็นจุดเด่น ความจุ 6000 mAh สามารถใช้งานโทรศัพท์ได้นานถึง 41.2 ชั่วโมงในการสนทนาต่อเนื่อง หรือถ้าคุณดู Netflix หรือเล่นเกมเบาๆ ก็อยู่ได้ทั้งวันสบายๆ รองรับการชาร์จแบบมีสายที่ 18W ซึ่งชาร์จจาก 0 ถึง 50%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และยังมีฟีเจอร์ชาร์จย้อนกลับผ่านสาย Wireless Charging ที่ให้คุณใช้โทรศัพท์นี้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ ได้เช่นหูฟังไร้สาย หรือนาฬิกาอัจฉริยะแถมยังทนน้ำทนฝุ่น IP64 ช่วยให้ไม่ต้องกังวลถ้าฝนตกเบาๆ หรือทำเครื่องเปื้อนฝุ่น หน่วยความจำแรม 8GB แบบ LPDDR4X และพื้นที่เก็บข้อมูล 256GB ช่วยให้คุณรันแอปหลายตัวพร้อมกัน โดยไม่สะดุด และเก็บไฟล์รูปภาพวิดีโอหรือแอป ได้เยอะแยะถ้าพื้นที่ไม่พอยังขยายได้ด้วย microSD card สูงสุด 2TB ซึ่งเท่ากับคุณสามารถเก็บเพลงหรือหนังได้เป็นพันๆไฟล์เลยและมีพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแบบมีสายลำโพงเดี่ยว ที่ให้เสียงดังชัดเจนพอใช้สำหรับดูคลิปสั้นๆ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 สำหรับอินเทอร์เน็ตบ้าน หรือร้านกาแฟ และบลูทูธ 5.4 ที่เชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างหูฟังหรือสมาร์ทวอทช์ได้ไกลและ สถียรกว่าเดิมเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องสะดวก และปลอดภัย ในการปลดล็อก และยังมี IR Blaster สำหรับใช้เป็นรีโมทควบคุมทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ด้วยระบบปฏิบัติการ XOS 15.1 ที่พัฒนาบนฐาน Android 15 ซึ่งมีอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่ายมีธีม และฟีเจอร์ส่วนตัวที่ปรับแต่งได้ตามสไตล์คุณ สรุปสเปคเด่นของ Infinix Hot 60i 5G ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.75 นิ้ว ความละเอียด HD 720x 1600 พิกเซล คมชัดพอสำหรับการใช้งานทั่วไปไม่กินแบตมาก Refresh Rate 120 Hz ทำให้เลื่อนหน้าจอลื่นเหมือนน้ำไหล ความสว่างสูงสุด 670 นิต มองเห็นชัดแม้กลางแจ้ง ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6400 5G ประมวลผลเร็วรองรับ 5G สำหรับเน็ตเร็วแรง RAM 8GB LPDDR4X ทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ลื่นๆ พื้นที่เก็บข้อมูล 256GB พอสำหรับเก็บข้อมูลชีวิตประจำวัน ขยายความจำ รองรับ microSD card สูงสุด 2 TB เพิ่มพื้นที่ได้ไม่จำกัด กล้องหลังหลัก 50MP f1.6 พร้อมออโต้โฟกัส ถ่ายรูปสวยคมชัด รองรับโหมด AI หลากหลาย กล้องหน้า 8MP f2.0 เซลฟี่ชัดถ่ายวิดีโอคอลได้ดี ระบบเสียง ลำโพงเดี่ยว เสียงดังพอใช้สำหรับความบันเทิงเบาๆ แบตเตอรี่ 6000 mAh ชาร์จไว 18W ชาร์จเร็วไม่ต้องรอนาน ชาร์จย้อนกลับช่วยเหลืออุปกรณ์อื่นได้ การเชื่อมต่อ 5G อินเทอร์เน็ตเร็วสุดๆสำหรับสตรีมมิ่ง Wi-Fi 5 เชื่อมต่อเน็ตบ้านได้เสถียร Bluetooth 5.4 จับคู่อุปกรณ์ไร้สายได้ไกล NFC สำหรับชำระเงินแบบแตะ USB-C ชาร์จและถ่ายโอนข้อมูลสะดวก รูหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร ฟังเพลงแบบเดิมๆได้ เซ็นเซอร์ สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง ปลดล็อกไว และ IR Blaster รีโมททีวีในตัว ทนทาน IP64 กันน้ำกระเด็นและฝุ่นได้ดีสำหรับใช้งานกลางแจ้ง ระบบปฏิบัติการ XOS 15 บน Android 15 อัปเดตใหม่ล่าสุดใช้งานง่าย ขนาดตัวเครื่อง 167.64 x 77.67 x 8.14 มิลลิเมตร จับถนัดมือไม่ใหญ่เกินไป น้ำหนัก 199 กรัม เบาสบายพกพาได้ทั้งวัน สำหรับราคาและการซื้อ Infinix Hot 60i 5G มีให้เลือก 2 สีสวยๆ คือสีดำ Sleek Black ที่ดูเท่เรียบหรูและสีเขียว Monsoon Green ที่สดชื่นแบบธรรมชาติสำหรับรุ่น 8GB RAM 256GB ในราคา 5,199 บาทเท่านั้น คุณสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆผ่าน Shopee Lazada หรือที่ TikTok Shop ที่มักมีโปรโมชั่น ลดราคาหรือแถมของสมนาคุณ หรือจะไปหาซื้อที่ร้านตัวแทนอย่าง Banana Jmart TG Palace และ IT City ก็สะดวกไม่แพ้กัน แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่อาจจะจุดประกายความถกเถียง ด้วยราคาแค่นี้ชิป Dimensity 6400 และแบต 6000 mAh มันคุ้มค่าจริงๆ หรือแค่กิมมิคสำหรับตลาดงบน้อย บางคนอาจบอกว่าหน้าจอ HD ไม่คมพอสำหรับดูหนัง 4K แต่สำหรับคนทั่วไปที่ใช้แชทและโซเชียลมันเพียงพอและประหยัดงบได้เยอะคุณคิดยังไงล่ะ มันดีพอที่จะแทนที่สมาร์ทโฟนแบรนด์ดังราคาแพงกว่าได้ไหม หรือคุณมีข้อกังวลเรื่องอะไรบ้าง เช่นกล้องหรือการอัปเดตซอฟต์แวร์ มาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะอยากฟังความเห็นจากทุกคนจริงๆ